พร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือ ยามแลงๆ ครับ นี่ สิผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ จวดครับ ตัวใหญ่ครับ เบิ่งขนาดตอนซะก่อนครับ บักใหญ่เลย นี่ครับ เดี๋ยวจัดไปเลยครับ แลงนี่ผัดเผ็ดปลาไหล ปลาไหลผมก็สิหมักน้ำมันหอยไปเลยครับ จัดไป มา เครื่องแกงก็พร้อมแล้วครับ เอี้ยนก็พร้อมละ เครื่องปรุงก็พร้อมละ ไป จวดเลยครับ เครื่องแกงฮ้อนได้ที่ หอมได้ที่ครับ <coughs> คั่วไปเรื่อยๆ ครับ จนมันหอม จนไอจนจามหมดแล้วครับ <coughs> นั่น วันนี้ผมว่าสิเปลี่ยนเมนูแล้วครับ จากว่าสิเฮ็ดผัดเผ็ด สิเปลี่ยนมาเป็นขั่วแห้ง ขั่วแห้งปลาเอี้ยนว่าซั่น คิดไปคิดมาเปลี่ยนแนวดีกว่า คิดอยากแนวใหม่ ลองเบิ่งขั่วแหมครับ มื้อนี้ครับ ขั่วแหม ขั่วแหมเอี้ยนครับ ครับ แหมได้ที่แล้วเราก็เอาน้ำลงเลยครับ เอาไว้เรื่อยๆ ครับ เอาจนมันแห้งหมดแล้วครับ ที่เพิ่นว่าขั่วแห้ง จั่งค่อยปรุงครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลย ใบโกสนครับ ขั่วแหมนะ นี่ครับ ขั่วแหมไก่ ขั่วแหมเอี้ยน ต้องใส่ตัวนี้ครับ ใบโกสน ขาดบ่ได้เลย นี่ครับ ใส่ในตอนนี้เลย ร้อนๆ นี่แหละ โอ้ย ควันแสบตา จัดไปครับ ถ่ายบ่เห็นครับ ไอน้ำมันหลาย ตักให้เบิ่งครับ เริ่มแดงแล้ว เริ่มได้ที่ครับ
ว้าว
รอน้ำยุบ ผักยุบก็คือปรุงเลยครับ ใส่ปิดฉากด้วยใบจันทน์ครับ ใบกะเพราใหญ่ ใบจันทน์หมาวอดครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้ว นี่สิเป็นเครื่องปรุงที่ผมปรุงไว้ครับ เป็นน้ำปลา ผงชูรส รสดี เกลือ นี่เบิดเลยครับ เป็นซอสเป็นหยัง ผสมรวดเดียวเลยครับ ขี้คร้านไปเอามาหลายรอบ มันเป็นครัวกลางเดิ่นครับ เฮ็ดอยู่กลางเดิ่นนี่ นี่ครับ เพิ่มความหอมจักหน่อย เพิ่มสีจักหน่อยครับ ซีอิ๊วดำครับ ครับ ปิดฉากด้วยใบจันทน์ครับ ใบกะเพราใหญ่ ใบจันทน์หมาวอดครับ ใบจันทน์สุนัขวอดว่าซั่น เอิ้นแบบสุภาพหน่อย นี่ครับ โอ้โห กระทะใหญ่ครับ ตะหลิวยาวๆ นี่แหละ โอ้ บ่ได้เห็นภาพสวยๆ เลยว่ะ มีแต่ไอ นะครับ ตามนี้แหละครับ ครัวกลางเดิ่น อร่อยนัวครับ แล้วแล้วครับ นี่แหละครับ เป็นอันเสร็จครับ ขั่วแห่มปลาไหล พร้อมเสิร์ฟครับ